เอานี่กันเลย นี่กันเลย
วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาครับ เรามาดูยางพัน สามหนึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ยาเร่งนะครับ นี่ออกตามปกติประมาณห้ามีดมั้ง ห้ามีด
ใส่ฝีมือครับใส่ฝีมือ
อันนี้เป็น ซุปเปอร์ วี ไอ พี ครับ คนกรีดสั่งตรงจากอเมริกาลสินนะครับ <laughs>
กาลาตีนะ
นี่เขากำลังทำดราก้อนบอลอยู่ครับเนี่ย ใกล้จะเป็นลูกบอลแล้ว อีกกี่วันขายนะ วันที่ยี่สิบสี่นี่ยี่สิบสอง ที่สามยี่สิบสี่เก็บ ติดฝนอยู่ครับ ก็เลยได้แค่
นี่ถามว่าเมียงหยา มันเจ็บหัว
เริ่มเริ่มทะเลาะกันแล้วครับ พี่น้อง เริ่มเกี่ยงกันแล้วครับ เริ่มเหนื่อยครับ
อันไหนเตรียมเตรียมแห้งไว้อย่างก่อน ย่างกายย่างอยู่
กิจวัตรตอนเช้าครับ เดี๋ยวก็ ตอนนี้อยู่บนเขา เดี๋ยวลงไปกินข้าวแล้วครับ นี่ครับทำลูกบอลครับ ปึ๊บ
ตัวนี้มันเนาะ
ต้องเปลี่ยนถ้วยแล้วเนาะ
เปลี่ยนครับ ใช้ลิตรครึ่ง
ใส่ลิตรครึ่งแล้ว ถ้วยนี้ไม่ไหวแล้ว สงสารถ้วย
เปิดแจก
อ่า